ทุกคน
รอยตัวกลางมัน
เอ้ยเอ้า เอ้ยทำไมประกรณ์ล้มเอ้าพี่เบสพี่ไปผลักมันทำไม
ก้อน
ผมไม่ได้ล้มมันเนี่ยผมล้มเหรอ
เตรียมตัวเราจอเลยเราจอเลยไอ้สามตัวนี้ไปเราเข้าเลย
เฮ้ย
ไป
อึ๊บ
ตะกอนมาตะกอน
เออโอเค เราจอเลยเราจอเลย <laughs> ชอบอ่ะ
จะต้องมีอะไรแบบเนี้ยต้องรอเข้าห้องเป็นที่ไหน
ต้องไปนั่งแย่งเข้าห้อง โอ้ยเชี่ย โอ้
<laughs>
ไม่ชอบเลย <laughs> ไม่ชอบเลย
ที่รู้ๆอ่ะมันมีตู้ให้แอบแหละ
เก็บเหรียญเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเปิดไฟ
ที่เปิดไฟเองอ่ะ
อ๋อมันเปิดไฟได้เหรอ
ทุกคนอยู่ไหนอ่ะ
กู <laughs> ผมไม่รู้ว่าเปิดไฟได้
ตรงนี้ข้างหลัง
เขาบอกให้เราตามหากล่องตามหากล่อง
เสียงมันน่ากลัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรมันออดแอดออดแอดวะเฮ้ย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 
ได้30 เหรียญแล้ว
ขอตู้เข้าตู้กูเข้าตู้แล้วกูเข้าตู้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปด้ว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 ยออกมา
กูเข้าตู้แล้ว แป๊บนึงพี่
เกมนี้มันวิ่งไม่ได้เหรอวะเชี่ยมันวิ่งไม่ได้เหรอวะ
ทำใจก่อน
วิเหรียญ เก็บเหรียญไว้ทำไมวะเยอะแยะ
ก่อน
เฮ้ยนี่ไงผมเจอกล่องแล้ว
ก่อนไม่ออกจากห้องเลยอะ
ผมเจอกล่องแล้วหากุญแจ <laughs> มาก่อน <laughs> มาก่อนมึงต้องมาช่วยทำมาหากินไอ้เหี้ย เนี่ยไฟมันก็เปิดได้ไอ้เหี้ยมึงจะอะไรของมึง
ก่อน
เหรียญเยอะมาก
อย่าเล่นเนี้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไงผมมาแล้ว
กูจะไปนอนแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
พี่น้องผมมาทำไมพี่น้องผมมาทำไม
เฮ้ย
พี่น้องผมมาทำไม
เฮ้ยอะไรเฮ้ย
พี่
เฮ้ย
น้องผมมาทำไม ผมมาทำไม
ตัวอะไรอะตัวอะไรอะ
ทำไม
ลองเข้าตู้อย่างเดียวไงแต่ประเด็นคือตู้ที่ผมกับปกรณ์อยู่เมื่อกี้ คือบานพับมันพังกล่องถ้าเมื่อกี้กล่องก็ต้องอยู่แถวแถว เหรียญไม่ต้องหาแล้วมั้งไปเลยดีกว่าปกรณ์ไป เชี่ยไม่ชอบเสียงเอสแอดเอสแอดเลย
กล้องอยู่ในห้องที่มีกระโต๊ะเยอะ
<laughs> ไม่ต้องบอกพี่เพราะห้องนี้คล้ายๆกันหมดเลย
โต๊ะห้องพี่ยังกระโกดังเลย
งั้นสองอ่ะพี่รู้ปะ
ทุกคนอยู่รอบๆผม อุ้ยปกรณ์ขึ้นชั้นสองเลยเหรอ
เหมือนพี่จะอยู่คนเดียวแล้ว
เดี๋ยวมาเข้ามาให้ไปรู้ไปไอ้สัส
เด้อไอ้เหี้ยคนร้องคือมึงคนท้าเป็นมึงอีกเชี่ยกูนับถือว่ะ
มาแล้วเว้ย ผ่านกูไปแล้ว อยู่ในตู้ขอบอกว่าอยู่ในตู้แล้วรอด
เอาหาผมไม่แหละพี่เติร์กน่าจะผมดำไปปีเลยตอนเนี้ย
ดำเลยเหรอ โอเคผ่านไปแล้วผ่านไปด้านขวาผ่านไปแล้ว
ดำเหมือนกัน
ในตู้
โอ้โอ้แดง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 ตรงผมตรงผมตรงผม
ผ่านไปแล้วใช่ไหมผมออกแล้วมั้ยเนี่ย
มึงไม่ได้ยินเสียงกูว่าก็น่าจะออกได้อะโอเค
กูที่วิ่งหาห้องมีตู้บะตายเลยเมื่อกี้ใส่
อุปกรณ์มันอยู่ไหนวะ
แอบอยู่พี่
ชั้นสองเหรอ
ครับผม
จะลืมหาของนะใช้กุญแจไอ้เหี้ยใช่เหรอ
โอเคกูขึ้นมาละ ใช่ มาว่ะ
เฮ้ยมาแล้ว
โอ้
กูจะรอดไหม
โอ้ยตายโอ้ย
ไอ้เหี้ยตะกอนเข้าแล้วไอ้เหี้ย ตอนมึงต้องเร่งอะหาของอะ
พี่เลยพี่
ว่าเหรียญไม่ต้องเก็บแล้วล่ะ ว่าหากุญแจอย่างเดียวเลย
เจอกล่องแล้ว
กล่องอะเจอแล้วอยู่ในห้องไม้อะไอ้ห้องโต๊ะ
เฮ้ยเจอกุญแจเจอกุญแจแล้วครับเจอกุญแจแล้วเฮ้ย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 
เฮ้ยมันมาเยอะ
you alone
ก่อน
พี่เบสกลายเป็นนี่นะพี่เบสกลายเป็น อียาโซแล้วอะตอนเนี้ย
พี่เป็นพี่ปื้มอะตอนนี้พี่เป็นพี่ปื้ม
เออ
พี่เป็นพี่ปื้มแล้วพี่
ก่อนตายแล้วอ่ะ มาแล้ว
ตายแล้ว
พี่เบสครับ เดี๋ยวถ้าคุณตายเราแพ้นะครับเราจบเกมนะครับคุณเบส
กูรู้แล้วกูได้ยินแล้ว ตู้อยู่ไหนวะเหี้ย
จิบหาย ตู้ไงตู้เอาว่ะไอ้เชี่ยพี่เบสโคตรเอา ครับตอนนี้
วางตรงไหนวะ
วางตรงไหนวะโอเคครับตอนนี้ คุณประกรณ์สัมผัสถึงวิญญาณได้ไหมครับว่าอยู่ใกล้พี่เบสไหม
นะครับตอนนี้คนผมลุกหมดแล้ว
โอ้โห
จริงๆแล้วอะผมอะ
ประกรณ์ขนลุก
จริงๆแล้วผมอะพี่เติร์ฟังนะพี่จริงๆแล้วอะสัมผัสอะไม่ได้มีแค่6ครับแต่ผมอะเคยสัมผัสที่8
ครับ โอ้โหและสัมผัสที่7กับ8นี่คืออะไรครับ
คนที่7กับ8คือความสามารถพิเศษครับคือจะมีคนเพียงแค่1%ของโลกอะเกิดมาแล้วจะมีสัมผัสนี้ ผมว่าเป็นหนึ่งในนั้น
น่าเบื่อ
แล้วความสามารถพิเศษนั้นคืออะไรครับ
สัมผัสที่7อะคือผมจะรับรู้ได้เวลามีสิ่งแบบเหนือธรรมชาติมาครับผม
อืมครับคือ
แล้วมึงตายได้ไง
ถือยันเหรอเออนี่ไงพี่ก็ถือยันแล้วพี่ก็เดินเดินลองเดินหาดูเผื่อเจอ
นี่ไง
นี่ไงไอ้สัตว์มาแล้ว
ผมบอกแล้วตรงไหนก็ได้พี่
พี่เบสพี่ต้องดูทางดีๆว่ามันมาทางไหนพี่เบสพี่ไม่ต้องแอบแล้วพี่ไม่ต้องแอบแล้วพี่ต้องแอบแล้ว อ๋อเออแอบก็ได้แอบ แหมรายการเราอดดูช็อตเด็ดเลยพี่ผมอยากเห็นผีโดน
โอ้
โอ้
พี่ดูพี่ดูพี่เราไปดู
ฮะ
ให้กูเริ่มใหม่เหรอ
ตามหากล่องทำไมอีกอะ
สันดาน
หาทำไมอีกอ้าวกูเจอ save กูข้ามขั้นตอนไอสัตว์กูข้ามขั้นตอน
หาโค้ด หาโค้ด
กูข้ามขั้นตอนไปแล้ว Find the box หาโค้ดเหรอ งั้นตู้ไหนไอ้นี่นะเปิดทิ้งไว้เลยแล้วกันนะดูใต้ฟูกด้วยเผื่อเจอ
การมันไม่มีวันจบนะเว้ย
กล่องไม่อยู่ที่นี่แล้วกูรอผีมา ไอ้สัส
ขึ้นไปเลยพี่เติร์
เดี๋ยวแล้วตู้
มา
กูบอกแล้วไวเกิน
อ๋อไอสัตว์
เฮ้ยทุกคน มัน <coughs> วิ่งไวกว่าเดิม มันวิ่งไวกว่าเดิมมันวิ่งไวกว่าเดิม
ไปแล้วหนึ่ง
ไอ มีสัมผัสที่7เวลาเกิดอะไรไม่ดีสัมผัสได้ไอสัตว์สัมผัสได้จริง <laughs> สัมผัสความตายเป็นคนแรก หูหูหูเดินไวมากชั้นหนึ่งเคลียร์ชั้นหนึ่งเคลียร์
ห้องไหนหาแล้วเปิดลิ้นชัก
ได้ชั้นหนึ่งเคลียร์หมดแล้วอ่ะพี่เบส
อันไหนหาแล้วเปิด
อุ้ยที่ห้องนี้ตู้เยอะจัด เยอะแบบเอ้ยเจอกล่องครับ เจอกล่องแล้วอ๋อเข้าใจ concept แล้วหากล่องหากุญแจแปะยัน
หาโค้ด
โอเค
เพื่อผ่านอ่ะ
เพื่อผ่านไปเจอมันที่โหดกว่าพี่เบสห้องผมมีเยอะนะตู้อะเข้าได้
จะเข้าทันไหมเนี่ย วะแล้ว
ไอสัตว์เอ้ยมาห้องกู
เข้าแล้ว
<laughs> อยู่ห้องเดียวกันอยู่ห้องเดียวกัน เวลาอ่านการ์ตูนแนวสยองขวัญอะไรเงี้ย เวลาแบบแม่งเป็นแนวที่แบบ คนหลายคนแล้ว ค่อยๆตายทีละคนแม่งเป็นที่อะไรที่หดหู่มากเลยมันเป็นอะไรที่แบบหดหู่แล้วก็แบบ
เออ มันจะมีตัวละครที่เราแบบไม่อยากให้ตายอ่ะ
ใช่ใช่ซึ่งถ้า ณที่เราเล่นอยู่นี้พวกเราคือตัวละครในการ์ตูนนะปกรณ์ก็จะเป็นหนึ่งคนที่กูไม่อยากให้ตาย <laughs> ไอห้องโต๊ะมันเคลียร์หมดยังอ่ะพี่ลองเข้าไปห้องโต๊ะดูผมว่าห้องโต๊ะน่าจะมีอะไรเชี่ยไฟเปิดไม่ติด โอ้โห
ก็อยู่ไกลกันนี่หว่า
ใช่พี่เราอยู่ใกล้กันก็เมื่อกี้พี่เข้ามาตู้เดียวกับผมไหมฮะ
ไม่คนละตู้ คนละห้องแต่อยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยใครเคาะอะไรวะ
ข้างกัน ยังไม่อยากเดินไปไกลเลยเหี้ยตอนเนี้ย
โต๊ะอันนี้
เสี่ยวจะมาจริงๆด้วยพอละ
โอ้โห
คนไกล
โคตรใกล้โคตรใกล้ไอ้เหี้ย เหี้ยห้องนี้ไฟเปิดได้ พี่เบสพี่
ตอนไอ้เติร์กไอ้เติร์กไอ้เหี้ย
ไฟเปิด ไฟเปิด
ไปแล้ว
ได้
กูลืมปิดไฟ กูลืมปิดไฟไอ้เหี้ยเขาปิดไฟให้กูด้วยไอ้สัส
พี่เบียร์ไม่มีห้องพี่เบียร์ไม่มีห้องพี่เบียร์ไม่มีห้อง
นี่อ้าวรถ เหี้ยเกือบเลยเมื่อกี้ไฟแดงมาข้างหลังแล้วอะ
เอ้าพี่ทันเหรอ
หัน
ไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรเก่งไอ้สัสไอ้
ไอ้เติร์กมันยิงเข้ากองกูเลย
เหี้ย เออ ผมไม่อยากทำแบบนี้เลยพี่แต่มันจำเป็น โอ้โหโอ้โหโอ้โห
พอดีเลย
โอ้โห
พอดีเลย
แม่ง แล้วระหว่างที่มันผ่านไป แวะไปดูของต่อได้ไหม โอเคมาอีกรอบ ห้องนี้ไม่มีจริงๆว่ะ ผมไม่รอดแล้วพี่ ผมไม่รอดแล้ว
ไอ้เหี้ย
ผมไม่รอดแล้ว
น่าจะรอดน่าจะรอด
ผมไม่รอดแล้ว
น่าจะรอด
เฮ้ยเฮ้ยรอด เอ้า
รอดเหมือนกัน
ไอ้เชี่ยหรือว่า ยันบนห้องมันช่วยเหรอวะเฮ้ยมันจะมีห้องบางห้องที่มียันเว้ย
รอ
เออแล้ว เออใช่พี่ผมว่าใช่ว่ะเดี๋ยวผมขอลองใหม่ ไอ้เหี้ย สัตว์เอ้ย เฮียไม่โอ้โหเข้าห้องมียันพอดีเลยกูรอดตายเหี้ยเอ้ย
กูไว้ กูออกกูดันที่ทางไอ้โต๊ะเรียบร้อยกูแล้ว
ถามจริง ถามจริงพี่เบตายเหรอ
เออกูเดินผิดรู
ไอ้ เอ้ย ไอ้
อยู่ในห้องมีโต๊ะไงแล้วพอจังหวะออกอ่ะมันออกตรงๆไม่ได้ใช่ไหมล่ะยิ้มก็วนดิ
นี่เหลือกูคนเดียว โอ้
เหี้ย
สภาพ
เขาทะยานไป
ไม่ค่อยอยากเจอเท่าไหร่เลยมึงดูสภาพอะไรมันโขงเขงตุ้มต่ำวะแม่งเอ้ยเสียงดังจังเลย แม่งใครเดินวะแล้วก็หันขึ้นมาแล้วเสร็จปั๊บก็ แบบกินข้าวอยู่ใครเดินวะ โอ้โห นึกสภาพกูคงไม่นั่งกินโต๊ะนี้แล้ว โอ้ย ยี่ห้องนี้ไม่มีตู้สัตว์ หายไปสักที โอ้โอ้โอ้ไอ้ ห้องนี้ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่มาก ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ไม่รู้ดิ หรือเป็นยันวะ
เพราะว่าชั้นล่างชั้นบนอ่ะเออยันปะวะ
แต่ยันมี4ตัวไม่น่าใช่
ไหน
เนี่ยยันมี4ตัว เจ้าของตู้มา เฮ้ยสัตว์ที่
ฮะ
หมุนไง
อ้าว กด R R สอง
ไม่ได้
อะไรอยู่เนี่ย
หมุนไม่ได้
กดทั้งแผ่นหรือเปล่าพี่
อ๋อใช่กดตัดแบตเรียบร้อยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
รอรอไอ้สัตว์
ออก โอ้โหก็เกียทันไอ้สัตว์4 5 6 7 8 9โอเคกูว่าไม่ทันกูว่าไม่น่าทันกูว่าไม่น่าทันออกไงวะไอ้เหี้ยออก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  สัตว์ ไม่ทัน
รอแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
อันนี้แหละ โอ้เรียบร้อยเรียบร้อย